สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของข้อตรวจพบจากการปฏิบัติงานตามแผนการตรวจสอบอาทางด้านการคลัง การเงิน การบัญชี และการพัสดุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยโดยกองตรวจสอบระบบการเงินและบัญชีท้องถิ่น เขาได้มีการไปตรวจสอบการทำงานของท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลก็ตามเนี่ยเขาก็ได้พบข้อบกพร่องนะครับที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายเนี่ยมีหลายประเด็นด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของ ข้อตรวจพบเกี่ยวกับการจ้างก่อสร้างนะครับ การจ้างก่อสร้างในประเด็นที่ตรวจพบนะครับในประเด็นที่สามสิบเอ็ดก็คือท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้จัดทำสัญญาแบบปรับราคาได้หรือว่าค่า เค นั่นเองนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ตรวจพบในข้อประเด็นที่สามสิบสอง กรณีทำสัญญาจ้างแบบปรับราคาได้ ก็คือค่า เค เนี่ย แต่ไม่ได้คำนวณเงินเพิ่มหรือลดค่างานแล้วก็ไม่พบเอกสารหลักฐานการคำนวณเงินเพิ่มหรือว่าลดค่างานนะครับ ทีนี้ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เขาได้แจ้งตามหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่นรศูนย์สองศูนย์สามทับวหนึ่งศูนย์เก้าลงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เรื่องการพิจารณาช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพงานก่อสร้าง กำหนดว่าให้มีการนำสัญญาแบบปรับราคาได้หรือว่าค่า เค มาใช้ในการทำสัญญาจ้างเหมาก่อสร้างของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะต้องมีการนำเอาสัญญาแบบปรับราคาได้เนี่ยมาใช้ในการทำสัญญาจ้างเหมาก่อสร้างของส่วนราชการนะครับ ประเด็นข้อตรวจพบทางด้านการจ้างก่อสร้างในประเด็นต่อมานะครับก็คือการจ้างก่อสร้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงและวิธีการคัดเลือกเนี่ยปรากฏว่าไม่พบเอกสารหลักฐานแสดงให้ผู้เสนอราคาทราบว่าจะดำเนินการทำสัญญาแบบปรับราคาได้กรณีจัดจ้างก่อสร้างโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปเอกสารเชิญชวนไม่ได้กำหนดเงื่อนไขและหลักเกณฑ์สัญญาแบบปรับราคาได้หรือค่า เค นั่นเองนะครับทีนี้ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ที่กค วงเล็บกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสอง ทับ ว หนึ่งหนึ่งศูนย์ ลงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในการกำหนดเงื่อนไขและหลักเกณฑ์สัญญาแบบปรับราคาได้หรือค่า เค ไว้ในสัญญาจ้าง นะครับ ในสัญญาจ้างก่อสร้างนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้จะต้องมีการกำหนดเงื่อนไขและหลักเกณฑ์สัญญาแบบปรับราคาได้เอาไว้ในสัญญาตามหนังสือวหนึ่งหนึ่งศูนย์ด้วยนะครับ ประเด็นข้อตรวจพบต่อมานะครับ ใน ประเด็นที่ สามสิบสี่ กรณีจัดจ้างโดยวิธีการคัดเลือก คำนวณเงินเพิ่มหรือลดค่างานหรือค่า เค เนี่ยโดยอ้างอิงดัชนีราคาที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดณวันที่ที่ทำสัญญา ซึ่งไม่ได้ใช้ดัชนีราคาของวันที่มีการยื่นซอง หรือวันที่ต่อรองราคาเป็นที่ยุติ ก็คือวันที่ทำสัญญากับวันที่ยื่นซองเนี่ยไม่ได้อยู่ในเดือนเดียวกันนะครับ เพราะนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยที่เขาตรวจพบเนี่ยปรากฏว่า มีการ ตรงนี้นะครับโดยวิธีการคัดเลือกเนี่ย คำนวณเงินเพิ่ม หรือลดค่างานหรือค่า เค เนี่ยโดยอ้างอิงราคาที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดณวันที่ทำสัญญา ซึ่งไม่ได้ใช้ดัชนีของวันที่มีการยื่นซองหรือวันที่ต่อรองราคาเป็นที่ยุติแล้วนะครับ ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือ หนังสือสำนักงบประมาณที่วหนึ่งศูนย์สี่ลงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่อง ซ้อมความเข้าใจแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับวันเปิดซองที่ใช้ในการคำนวณเงินเพิ่มหรือลดค่างานตามแบบสัญญาแบบปรับราคาได้หรือค่า เค แจ้งตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่วหนึ่งเก้าแปดหก ลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กำหนดโดยสรุปว่าคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้นำสัญญาแบบปรับราคาได้หรือว่าค่า เค เนี่ยมาใช้กับสัญญาก่อสร้าง โดยมีเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ในการนำสัญญาแบบปรับราคาได้ ให้ใช้ได้ทั้งกรณีเพิ่มหรือว่าลดค่างานเดิมตามสัญญา เมื่อดัชนีราคาซึ่งจัดทำขึ้นโดยกระทรวงพาณิชย์มีการเปลี่ยนแปลงสูงขึ้นหรือลดลงจากเดิมขณะเมื่อวันเปิดซองประกวดราคา แนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมกรณีวันเปิดซองที่จะนำมาใช้ในการคำนวณเงินเพิ่มหรือลดค่างานตามสัญญาแบบปรับราคาได้ ค่า เค เนี่ยนะครับวิธีการคัดเลือกกำหนดวันเปิดซองคือวันที่ยื่นซองข้อเสนอหรือวันที่ต่อรองราคาเป็นที่ยุติตรงนี้แล้วแต่กรณีนะครับ และในหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องอีกฉบับหนึ่งนะครับก็คือหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่วสองหนึ่งสี่เจ็ดลงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องการตรวจสอบการเบิกจ่ายค่าจ้างสัญญาจ้างแบบปรับราคาได้หรือค่าเค ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแจ้งให้ท้องถิ่นถือปฏิบัติการถือปฏิบัติการตามการทำสัญญาแบบปรับราคาได้ตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์กำหนดมาตรการการใช้จ่ายเงินของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามข้อเสนอแนะของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ